านบ่หล่อ ย้านทรงผมเพิง เดี๋ยวนี้หวีพวกผมก็ บ่หวีผมก็กล้าถ่ายลงนะครับ
โอ้ยอย่าว่าบรอเป็นตัวไปทุบหนาอยู่เกาหลีมันก็ไม่ได้รอเครื่องหนึ่งซ้ำนุ่มโจดอกเว้ย
นะครับก็ลองทิ้งความอายความบ่กล้าลองเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนั้นอันนี้ก็ได้แบบอย่างจากเรา เฮ้ยมันก็พอเฮ็ดได้อยู่เด้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปก็เริ่มมีคนมาเบิ่ง นะครับ เริ่มมีคนเบิ่ง มาเห็นคอมเมนต์บัดนี้ หนักกว่าเก่าอีก
นี่
ครับ
เห็นไหมเรื่องคอมเมนต์มาแล้วจำได้ไหมที่ผมบอกรอบเช้า คุณจะหล่อขนาดไหนคุณจะสวยคุณจะดีเลิศขนาดไหนมันต้องเจอคอมเมนต์ลบลบ
เพราะว่าเพิ่นมีชื่อเสียงเพิ่นก็อาจสิคุยได้แต่เขายังไม่มีเสียงเฮ้ยบักนี่ขี้คุยแท้วะบักนี่สิเฮ็ดได้บ่วะ เจอแท้มึงเป็นไผกูสิเจอแท้ครับ ก็เฮ็ดใจอยู่พักหนึ่งก็เฮ็ดอีก